ขอเสียงปรบมือให้กับฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เป็นฟุตบอลสองเทศบาลครับตำบลแม่ใจและตำบลสีถ้อย เป็นคู่ที่สามของวันนี้ครับ จะดูว่าแม่ใจหรือสีถ้อยจะเก็บสามแต้ม ขอเสียงปรบมือให้กับช่างภาพของเราด้วยครับ รุ่นคู่ที่สามนี้ท่านจะออกมาตลอดเวลา กรรมการผู้ตัดสินครับคุณครูนันทภพนาสิงห์และก็คุณครูนนทชัยดาสาครับ ช่างภาพเราในสุดยอดครับถึงจะโทรศัพท์ท่านก็ยังถ่ายรูปได้ เอาห้าคนที่จ้าบที่สุด ในทีมเออ กัปตันทีม ไม่มีในโลกครับกัปตันทีมและเป็นตัวสำรองครับ <laughs> เป็นกัปตันทีมและเป็นตัวสำรองอย่างมีก็มันเคยได้เห็น
ครับผมตอนนี้เรามาติดตามดูการแข่งขันฟุตบอลเทศบาลตำบลแม่ใจกันต่อนะฮะ
รู้สึกว่าทางสีถ้อยเกินหนึ่งคนครับ
คู่ที่สามฮะ
สีเขียวครับ
คู่ที่สามนี่
ห้าคนครับ หมายใจนะที่เชียงเป็นคนออกหรือไม่ใช่นะ เกินหนึ่งคนครับให้ออกหนึ่งคนครับ สีถ้อยครับ มันเป็นห้าคนครับ เปิ้งนับบอกครบชักเตี่ยว่าห้าคิงห้าหนึ่งสองสามสี่หายไปสองคนไป นับคิงห้าก่อน <laughs> นับไปได้กับครบสักเตี่ยนับคิงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าล่ำไปสองบะไผ่บะนี่ เอาเจ้า
ตอนนี้ครับรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีครับ
ออกก่อนครับเอา เอาครับดูบอลนี้จะหนักขึ้นครับดูในการยิงครับอือฟุตบอลต้องมาตรฐานครับ ระวังนะถ้าถ้าถ้าขู่กว่าบอลห่วมเลยดิ เล่นนี่ครับบอลนี้จะเขตเบสิกเยอะครับ ประตูเจ้าลูกนี้ประตูออกไป เป็นลูกทุ่มครับทางพุ่มครับให้ทุ่มครับไม่ใช่ฟุตซอล คืนมาให้หมายเลขยี่สิบคืนให้ผู้รักษาประตูเล่นสั้นๆครับมา <laughs> มีหลอกครับ นี่เป็นเด็กมัธยมครับไม่ใช่ลงสีนะครับเด็กลงสีนี่ไม่เล่นครับโอ้โหเจ้าเนมครับโหไปตัดผมให้มันเกิดไง เตะผมไปเสยครับ ถ้าอยู่เรียนบ้านไม่ใจไม่ได้เกิดครับทรงผมอย่างนี้นะครับ ลานบินอย่างเดียวครับ เปิดมาให้ทางปีกขวาตกหน้าไม่ทันเจ้าแมนครับนี่แมนนี่หนุ่มทุ่งโป่งครับ ฉายาเมื่อวานนี้เล่นฟุตบอลไปคอยไงกินที่กรุงอ่ะเต้นขยักขยัก ในสนาม ในทุ่มครับทางเทศบาลนี่ครับจอมคลาสสิกครับนี่ตัวเก่าดูขาดูดูอย่าดูได้ดูขาเขาให้สองหนึ่งให้สองหนึ่งหลอกบอลหลอก สุดท้ายหลอกตัวเองครับ โอ้โหแล้วก็ซัดไก่โอ้โห นะ โอ้โห เจ้านัดเหรอ เออโค้ชเริ่มเล่นโดยแต่กะแข่งซัดประหลอกป้น แค่ขาตัวเองยังงงครับ
เออเนาะมันก็ถ่ายรูปม่วน
บอลเอามันออนแต่ว่าแต่ว่าเอานั่ง
<laughs> ได้หลายภาพแล้วล่ะ
ลูกนี้ทุ่มผิดไม่สุดแขนครับเจ้านัดครับ
เมื่อกี้พอทางบนนี่ภาพสวยๆหลายภาพแล้วนะ
หมายเลขยี่สิบ หนุ่มทางเรียบลูกนี้เปิดให้ยี่สิบสองเอาครับมาแล้วสิบสองกระชากบอลไปดึงบอลกลับหลบม้วนอีกรอบหนึ่งอ้าวโดนตัวเองออกไปครับ
นี่ฮะตอนนี้เรามีเนี่ย
ไปทุ่มครับทางสีถ้อยหมายเลขสิบแปด
ตากล้องนะรับเชิญนะฮะ นี่ คุณต้อยจากเขตห้ามล่านะ
คืนให้ให้บัตรบัตรลูกนี้นั่งเล่นได้ครับ ไม่ผ่าน
มาช่วยเป็นตากล้องถ่ายภาพให้น้องๆด้วยนะ
อย่างลูกนี้ออกก่อนครับให้ทุ่มครับทางสีถ้อย ผมมาให้ยี่สิบสองไม่ผ่านแมน
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
เมื่อก่อนนี่อยู่ไม่ใจใน
ผมถ่ายคลิปวิดีโอฟุตบอลอยู่ครับอ่ะ
ทรงผมนี่อย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงไม่มีครับเอาครับเจ้านัดเจ้านัดมีอังมีมี
อ่าโอ้ห้ามเลยอ่ะ
โอ้โหมีมือด้วยครับ ตัวเล็กๆครับ
ครับ
น่าจะตอนอายุ ตอนเด็กๆนี่น่าจะคุณยายครับเลี้ยง
ครับครับ
ตัวนี้เจ้าเนมเจ้าเมนมาเอาแล้วได้ซัดหรือเปล่าลาไปแหม
โอเคครับเดี๋ยวผมโทรหาครับ ครับ
แหมเปิดมานะไปดู โอ้โหอันนี้โดดแล้วครับ
โทษท่านผู้ชมครับแต่เมื่อกี้มีสายเข้านิดนึงนะฮะ
เพื่อนมันเพื่อนเสียว อันนี้โดนแล้วครับเพื่อนนี่
มาดูเกมกันต่อครับสีถ้อยสีเขียวแม่ใจสีชมพู
เปิดมาให้ยี่สิบไม่ผ่านลูกนี้มาอย่างนั้นแล้วก็ซัดอีกทีติดทางแม่ใจสีถ้อยมาได้สิบแปดสิบแปดยิงไกลติดเนม เนมให้นัดมาระวังขานัดระวังขานัดอย่าหลอกแล้วส่งให้เพื่อน เจ้าเนมบอกว่าถ้าถ้าถ้ามีรถเครื่องให้หน่อยไทตันอยู่ วันนี้คุณแม่คมมาเชียร์ด้วยคุณแม่คม พี่ชายนี่เรียนอยู่ที่ราชภัฏเชียงรายครับ วันนี้มีภารกิจไม่ได้มาพี่เหนือเอ้าไม่ผ่านแม่ใจสิบสองแล้วก็จะง้างหลอกไปสเต็ป ไม่ผ่านเจ้าบัตรครับ เลขสิบสองจะให้ใครครับทุ่มมาให้แมน แมนจะคืนมาติดมาเอ้าลอดขาเปิดมาประตูเอ้าประตูออกมานะให้เกือบไปแล้วครับ ประตูจะออกไปเล่น คืนสั้นๆมาให้นัดนัดเปิดมาให้ติดสีถ้อยหมายเลขยี่สิบคึงบอลคึงบอลเนมเข้าไปสกัดติดหนีขายาวอาศัยยาวเนมนี่ซ้ายตลอดนะสังเกตซ้ายครับนี่มวนครับ แล้วแล้วก็จะสะดุดครับมีหลอกครับนี่ครับพวกผมมันแง้วลำเนม ไม่คมแบบมีกิฟกันเดี๋ยวข้างหลังติดกิฟเด้อ มาคืนมาคืนให้ทางบัตร บัตรยังไม่ดึงบอลกลับดูเบสิกครับเนี่ยรุ่นสิบสองปีต้องดูอย่างนี้ครับดูเด็กดูพี่เขาเล่น ครับตรงนี้แล้วหลังจากเล่นแล้วไม่ต้องไปดูพี่เขานะครับเขาจะนั่งประชุมทีมครับ นั่งศาลาคนเศร้าห้องนะ วันนี้คืนมาให้สิบแปดให้บัตรบัตรชิปปอดมาไม่ผ่าน โอ้แมนแมนชี้โบชี้เบแล้วก็เปิดมาชี้ทำไมครับ ชี้จี้เนี่ยหยั่งนะฉันเลือกทรงบอกแม่นนะ เดี๋ยวเราต้องส่งซุปเปอร์แซฟลงไปครับทางไม่ใจครับ ตอนนี้บอกว่าเล่นประมาณสักห้านาทีเดี๋ยวบูมมีแหงประชุมทีมอยู่ <laughs> ได้ อืมอันนั้นหญิงแต้มสีครับโรงเรียนบ้านแม่ใจครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวขอเทศบาลเข้าไปไว้ที่โรงเรียนบ้านแม่ใจครับนี่ไม่รู้วันคำนะ <laughs> เล่นสั้นๆมาให้ยี่สิบสองสีถ้อย ครึ่งบอลไม่ผ่านมาสีเอาครับอานี้ จะกระชากไปได้ไหมจะครึ่งบอลครึ่งบอลล็อกเองโอ้ยทำบอลลั่นออกไปเองครับทางสีถ้อยได้ทุ่มยี่สิบสองทุ่มมาทุ่มผิดครับลูกนี้ทุ่มผิดเหยียบเส้นครับ เส้นเข้าอยู่ข้างในไม่ได้ครับถ้าเหยียบข้างนอกได้นะครับเหยียบเส้นได้แต่ห้ามเลยเข้าไป ให้นัดทุ่มมาให้แมน แมนมาให้แล้วสัตว์ไก่ลูกนี้อือหือ ชื่ออย่างห้องก็นี่โอ้บอกผู้จักใช่ไหมเดี๋ยวสิบสองจีนะ ไม่ใช่ ฮะ ชื่อเอฟอ๋อนึกว่าชื่อเย็บ ส่งให้นายเย็บอิ่มเจ๊กอะ <laughs> ลูกนี้นี่ครับไม่ได้โกรธครับแต่เตะผิดจังหวะครับ เดี๋ยวเราชมอีกหนึ่งคู่ครับคู่ปิดรายการนี่สุดยอดเลยตอนนี้ขอให้เปลี่ยนชุดท่านวอร์มนะครับเดี๋ยววอร์มไม่ถึงท่านเล่นไม่ออกนะครับ ให้เวลาวอร์มประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ วี ไอ พี ตรงนี้โดนจิ้มออกไป เจ้า เอฟ เนาะเบอร์เจ้า เอฟ ครับเบอร์สิบ สองตุ่มนี้ประตูออกมาอุ้ยเกือบชกผิดนัดได้บอลกระชากบอลไปอือหือดูเจ้านัด ไม่ผ่านทางสีถ้อยยังได้อยู่เจ้านัดแล้วแล้วก็ลูกนี้โอ้ยความสำเร็จยังไม่ยิงครับลูกนี้โอ้โห เจ้าเนมทำอะไรอยู่ครับกำลังกึดได้ครับพ่อแล้วยิงอีกทีครับ แม่ซ้ายผ่านตลอดครับ ไม่พอเจ้านัดว่ามันเป็นอย่างพ่องดีวะ <laughs> เจ้าเจ้าแมนยิงโคตรแรงเลยครับ นักเตะแล้วติดศีรษะอีกทีหนึ่งเจ้านัดเอาบอลลงไปตัวอย่างนี่ครับนี่ครับการนี่ basic basic อย่าดูขาเขาครับอย่าดูเขาแมนเน่นซอกหนึ่งครับนัดสวยครับลูกนี้นะจิ้มมาแล้ว ถ้าเป็นโค้ชได้ประดับก้านคอลงนี่ ลูกนี้ผ่านมาให้มาเอาครับเอาแล้วสี่ถ้อยสี่ถ้อยดึงบอลกลับดึงบอลกลับยังได้อยู่สิบแปดดึงอีกทีให้ทาง ยี่สิบสองให้บัตรยี่สิบแปดจะไม่ยิงให้บัตรแล้วก็น่าจะสั้นแล้วครับลูกนี้เอาขาเซไว้กระโดดทุบอีกทีครับสุดยอดประตู ทำได้ดีมากครับอย่าเอาหัวชนเสาแล้วกัน มีการเปลี่ยนตัวครับ หมายเลขเก้าเข้าไปเล่นทันที แล้วไปไม่ได้ทำอะไรแล้วครับวิ่งตามบอลเฉยๆครับ มาให้ทางปีกซ้ายติดเจ้าแมน หมายเลขสิบสาม ติดเอาลูกนี้โอ้โห หลอกสวยครับแม่เป็นวิชาหลอกของเจ้าเนมครับสิงห์ขี้ซ้าย <laughs> น้ำดื่มนี่เขาประชุมทีมแล้วว่าให้เอามาเองนะครับ เปิดมา ไม่ได้ครับ เล่นสั้นๆสีถ้อยให้บัตรให้ยี่สิบยี่สิบคืนมา เปิดมาให้ทางปีกขวาแล้วก็ครึ่งบอลจะได้หรือเปล่าคืนมาล็อกไล่ผ่านเอมเอมสิงห์ซ้าย อย่างได้อยู่สีถ้อยโอ้ยลูกนี้ใจลึกไปหน่อยครับ เสื้อที่ติดหน้าอกเป็น จีฟอกเนาะ G-Folk เนาะ อู้บทถูกสักเดียวรายการนี่ ลูกนี้โอ้โหเจ้านัดจะขึ้นโมงแล้วก็ให้อยู่นี่โอ้ย หมายเลขเก้าเขาโอ้โหสูงยาวเขาดีครับเฮ้ย ท่านหน้าอย่างว่ามดส้มเนาะ ใครได้แต่เบอร์เก้าเนี่ยไปชี้มดส้มให้มันยาวดิ ลูกนี้ดีสวยครับลูกนี้ไม่แน่อ้าวจิตเอาแมนกระชากไปเองเจ้าแมนว่ายังไงจะให้นัดหรือเปล่าหลอกจะให้นัดหรือเปล่าแล้วก็ซัดเองครับโอ้ย เอ้ เอาแมนบ้านฐานะดีครับไม่ให้ใครครับลูกพ่อเลี้ยงครับ ได้ทุ่มครับมีถ่ายทอดสดด้วยนักเรียนนะครับนักกีฬาดูได้นะครับมีถ่ายทอดสดในตอนนี้ ครับใน ช่อง YouTube เนาะ เปิดมาลูกนี้ประตูประตูประตูยังไม่เดียวเอาแล้วยังได้อยู่แต่ไม่ยอมยิงครับสีถ้อยติดเอานัดเอานัดคึงบอลเอานัดดูดูขาดูขาความเร็วดูความเร็วดูความเร็วกระชากไปแล้วก็จะล้มครั้งที่สอง เปิดมาเบียดมันเอาครับได้บอลทางสีถ้อยสีถ้อยล็อกคืนผ่านมาแล้วเปิดมาสวยแล้วแล้ว Go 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 go
หนึ่งศูนย์ครับสีถ้อยขึ้นนำแล้วครับเอาละ
หมายเลขยี่สิบสองครับสีถ้อยขึ้นนำครับตอนนี้แม่ใจสั่นสะเทือน เอาละครับแม่ใจ ส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดของเทศบาลแม่ใจลงไปแล้ว <laughs> เฮ้ยผู้หันนอกแล้วครับเอาไปใส่น้านะปะเนาะ <laughs> ลูกนัดนี่ครับโอ้โหผู้ทำประตูสูงสุดครับ บอลอยู่ตรงนี้ครับบอลอยู่นี้ เอานัดลูกนี้ทัดบอลหรือเปล่าครับเป็นทัดบอลนะครับ โอ้โห โผมาติดทางสีถ้อยตรงนี้ไม่ทันครับทางแม่ใจได้ทุ่ม อากาศก็ดีแล้วนะครับวันนี้ ฝนไม่ตกครับ เอาเนมพุ่มมาโอ้เมลูกนี้เจ้าเดนแล้วนะครับโอ้โหเขาถนัดซ้ายครับหลดอ้าวลูกนี้ เอากรรมการบอกไม่ตั้งใจครับ โอ้โหนึกว่าจะเป็นลูกแฮนด์บอล นะครับชากไปเองผ่านไปผู้รักษาประตู ขว้างทันทีลูกนี้ติดศีรษะสิบเจ็ด เจ้าบัตครับ ไอ้ทุ่มเขาทางไม่ใจ เย็นคู่ที่สามแล้วนะครับ ทุ่มมาให้ติดเอาบัตสิบแปดเอาบอลลงสวยครับตรงนี้เปิดมาให้ศูนย์หน้าเจอลูกหาตูสไลด์ออกไปครับนี่ครับ สาตูนี่เป็นเจ้าเจมส์หรือเปล่าไม่ใช่นะ ไอ้ทุ่มครับสีถ้อยทุ่มให้กองหลังยี่สิบ ยี่สิบคืนสิบแปด สิบแปดให้บัต มาให้ลูกนี้ค่อยสวยครับลูกนี้จะยิงอีกหรือเปล่าแล้วก็หลอกให้บอลสองหนึ่งคืนมาให้ยี่สิบสองแล้วก็โดนจิมนี่ครับโอ้โหเท่าๆพ่อน่องพ่อน่อง ในทุ่มมาลูกนี้ประตูชกออกไปซัดอีกทีหนึ่งไม่ฟาวเอา อย่างนี้เอาเล่นต่อครับไม่ออกครับ ดึงคืนมาเอาแม่ใจได้ลุกบ้างแล้วชื่นให้จะให้นัดเป่าให้นัดว่าลูกนี้ขามันยาวล่ำกว่าดิ ภาพขาผมตันเลย ให้ขึ้นมาสิบแปด สิบแปดล็อกบอลจะไปเองจะผ่านได้หรือเปล่าดูพอพอพอเบอร์สิบหกพอสิบหกลูกนี้ซัดโอ้ย เอาเจ้าจ๊อบออกครับเอาเจ้า เอฟเข้าไปแทน เจ้าเอฟได้บอลทันทีครับเข้าไป หมายเลขสิบหกไม่ต้องเปลี่ยนเขานะครับให้อยู่ตรงนั้นนานๆ <laughs> เทศบาลตำบลแม่ใจครับสีชมพู ไปทุ่มมาให้สิบแปด สิบแปดล็อกบอลไปเองหรือเปล่าหมู่นี้ฟาวครับ หมายเลขสิบเอ็ดคือเจ้าเนมครับเอามือไปแย่ตูดเขาครับ ฟาวครับ ได้ลูกฟรีคิกครับหมายเลขสิบแปดหรือเปล่า กำแพงสองตัวครับเล็งสิบหกไว้ครับเล็งสิบหกไว้เล็งสิบหกไว้ใส่ขี้ผมเลย ตรงนี้ ฟุตบอลมีครับเออนั่นพอดี <laughs> ได้ทุ่มครับทางสีถ้อยสีถ้อยให้สิบเจ็ด โดนเนวนีมออกไป ทุ่มมาให้ ยี่สิบยี่สิบให้สิบเจ็ด คืนมาให้สิบแปดสวยครับตรงนี้มาโอ้ยตรงนี้รอดดาครับ ให้เล่นกินเร็วหรือเปล่าให้เอฟจะยิงเปล่ายิงหรือจะยิงเดินโดนบังครับได้ลูกเตะมุมหรือเปล่าครับ ไม่ได้ครับไม่ให้ครับกรรมการผู้ตัดสิน ได้เตะที่เขตประตูเจอมาให้ทางลูกไม่นิ่งครับลูกต้องนิ่งครับ ห้ามเป็นลูกหมุนครับฟุตบอลนี่ต้องลูกนิ่งถึงจะเล่นเร็วได้
พร้อมเล่น
ได้เตะอีกครั้งหนึ่งครับเปิดมาให้ติดศีรษะ มาโฟกเนาะนายโฟกเนาะโอ้โหนี่ครับ รถโฟกไอ้เนาะหุ่นเดียวกันแน่รถโฟก ดูวิ่งน่ารักน่าชังครับขี้ปุ๋มดิ้นยิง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  เอาตรงนี้ไปโฟกเรียบร้อยศีรษะประตูเอาครับตรงนี้ ประตู กรรมการผู้ตัดสินครับโอ้โห ใบแดงหรือใบเหลืองครับให้แดงครับเอาละครับเอาให้แดงครับเหลือสี่ครับ
โดนใบแดงครับเจ้าจังหวะนี้
เหลือสี่ครับต้องมีประตูครับให้แดงครับเพราะเป็นจังหวะสุดท้าย
ผู้รักษาประตูนะอือหือ
เพราะเหลือคนสุดท้ายต้องแดงครับ ครับเอ่อต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนชุดเลยครับอ่าให้เวลาเปลี่ยนครับโอ้โห โอ้โหเพราะว่าเหลือตัวสุดท้ายนี่คือกติกาฟุตบอลครับไม่มีตัวที่เพิ่มเติม
ใบแดงนี่เสี่ยงร้อยเนอะ
ครับใบแดงเสียงร้อย เออถ้าการได้ห้าร้อยตัดใบแดงเห็นร้อยเหลือสี่ร้อย <laughs> ถ้าชนะได้พันลบ